สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับบนถนนงามวงวานนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Ninja สามร้อยนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับ ก็รถจะเดิมๆนะครับ ไม่มีของแต่งอะไรมากมาย สีทำเกล็ดรุ้งมานะครับ ล้อทองใสๆนะครับ จานเบรกยังได้อยู่นะครับ กิ๊บกิ๊บ สีจะเป็นใสรุ้งใสรุ้งนะครับ เห็นอยู่นะครับ วางเกล็ดลงไปแทนนะครับ รถริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ท่อท้ายเป็นสลิปออนนะครับ ท้ายเอาออกสไตล์ซิ่งของเด็กนะครับ ไฟตาแมวนะครับ ยางใหม่ๆ คอนเซปต์เดิมนะครับ ไม่เคลือบล้อ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับ เพิ่งล้างเสร็จใสๆนะครับ เห็นเกล็ดไหมครับ พอดีส่องไฟเข้าไปมันจะใสแบบเห็นเกล็ดนะครับ มีรอยเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็น ที อาร์ เค นะครับ ปีสิบเจ็ด มาดูเรือนไมล์กัน ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ฟังเสียงท่อรถกัน เสียงเครื่องยนต์สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ครับแวะมาดูตัวเป็นๆได้ที่ร้านฉัตรออโต้ซาลอนนะครับ ร้าน นี่ครับพี่หนึ่งคนล้างรถไปแล้วหนีไปแล้ว ร้านอยู่ใกล้ซอยงามวงศ์วานสามสิบนะครับติดถนนใหญ่เลย มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับไม่ต้องมาจอดหน้าถนนนะครับมีด้านหลังมีที่จอดรถกว้างขวางครับมาห้าหกคันผมก็มีที่จอดให้นะครับ รถหลายรุ่นหลายสไตล์ให้เลือกชมกันนะครับ แวะเข้ามาชมกันก่อนได้เลยด้านใน เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องฉัตรออโต้ซาลอนด้วยครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ